ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ณ แดนสอเอี้ยง ว้าว ในที่สุดตอนนี้ข้าเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่5แล้ว นายหญิงล่ะ ข้าจะไปช่วยนายหญิงสั่งสอนพวกอวดดี ข้าเองก็ไม่รู้ในตอนนี้ ข้าป้อนยา ป้อนหยดวารีต้นกำเนิดฟ้าสวรรค์ให้เจ้า นายหญิง ลากพวกเขาไปยังที่อื่น อาจจะเป็นเพราะกลัวเจ้าได้รับผลกระทบ นายหญิงเป็นคนฉลาด ศัตรูมากมายขนาดนั้นสู้ไม่ได้ นายหญิงจะต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง หากข้าเป็นนาง ข้าคงไปหาที่ซ่อนอยู่ที่ตำหนักฟ้าสวรรค์ หรือไม่ก็ย่านดาราที่ไม่ได้รับอนุญาตให้มีการต่อสู้ มีเหตุผล มีตำหนักฟ้าสวรรค์อยู่ที่แดนสายรุ้งทองคำ แต่ข้าไม่มีประทับผนึกอยู่ที่ตำหนักฟ้าสวรรค์ในแดนสายรุ้งทองคำ ข้าใช้แค่วิชาหลบหนีไม่ได้ เจ้าไปก่อนเลย ข้าจะตามไปทีหลัง ได้ เจ้าระวังตัวด้วย เลิกตามและปรากฏตัวออกมา ไม่อยากเชื่อว่าจะถูกพบ ปานจิตสัมผัสของเจ้าไม่เลว เป็นเจ้านางสตรีชั่ว ข้ายังไม่ลืมนะที่เจ้าเกือบทำพี่ไปตายเมื่อก่อนหน้านี้ เจ้าอยากรู้ความเป็นมาของหลานโหยวหล่อไหม ไม่ต้องมาหลอกข้าล่อข้า หากเจ้าปรากฏตัวอยู่ที่นี่หมายความว่านายหญิงยังอยู่ดี แต่วันดีๆของเจ้ากำลังจะสิ้นสุดลง ใช่วันดีๆของข้ากำลังจะสิ้นสุดลง ข้าถึงได้มานั่งที่นี่เพื่อตามหาเจ้า ตามหาข้าทำไม เดี๋ยวได้ประโยชน์อะไร เจ้าคิดว่าข้าจะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ได้ นางสตรีชั่ว คิดจะทำอะไร ตราบใดที่เจ้าอยู่ในมือของข้า พี่หลานจะไม่มีวันลงมือกับข้าอย่างแน่นอน กล่าวเกินไปหรือเปล่า ข้าแค่บุรุษธรรมดาทั่วไป ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเช่นนั้น อย่าถ่อมตัวเองเลย เจ้าเองก็น่าจะสัมผัสได้ว่าพี่หลานปฏิบัติกับเจ้าแตกต่างจากผู้อื่น ทำไมเจ้าต้องการกล่าวอะไรให้ข้าไม่เข้าใจด้วย พี่ป่ายเองก็เคยมีลักษณะการกล่าวคล้ายๆนี้ ข้าไม่เข้าใจ พี่หลานตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่ตำหนักฟ้าสวรรค์ และน่าจะต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวไม่ต่ำกว่าครึ่งปี เพราะงั้นก่อนที่พี่หลานจะบุกไปยังบ้านข้า ข้าอยากจะให้เจ้ามากับข้าก่อน เจ้าเป็นใครอยู่ๆก็มาพูดบอกให้ข้าไปกับเจ้า ถึงข้าจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะลักพาตัวเจ้าไป เมื่อตกอยู่ในที่นั่งลำบากก็ต้องยอมรับและปฏิบัติตามในเมื่อนายหญิงมาช่วย ยังไม่สายที่จะเอาคืน ย่านดารา ต้องไปหาเสบียงในย่านดาราก่อน แล้วถึงจะเดินทางได้เข้าใจไหม จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ข้าขัดเจ้าได้หรือไง โอ้ ดูเหมือนว่าไม่ใช่ย่านดารา ทุกที่ที่จะมีมาตรการดูแลเหมือนกัน ที่นี่ข้ารู้สึกว่ามันเป็นตลาดมืดซะมากกว่า เฮ้อแย่แล้วหนีเร็ว คลื่นหมอกไทซู ฟังดูไม่ใช่เรื่องดี รีบไปเร็ว แย่แล้ว ย่านดารานี้กลายเป็นซากปรักหักพังในพริบตาได้อย่างไร นี่คืออาณาจักรไทซู นอกเหนือจากจักรวาลนี้ 3,000 โลกถูกควบคุมโดยกองกำลังหลัก แต่นอกเหนือจากโลกที่พวกเรารู้จักยังมีโลกที่แอบซ่อนอยู่ในห้วงมิติว่างเปล่า และอาณาจักรไทซูก็คือหนึ่งในนั้น อาณาจักรไทซูจะปรากฏขึ้นในทุกๆพันปี ทุกครั้งจะมีหมอกขนาดใหญ่เคลื่อนไหวเป็นคลื่น ไม่มีใครสัมผัสถึงการมีอยู่ของมันได้ ความบังเอิญเท่านั้นที่จะได้เข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้ หากมันไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของ ล้วนแต่ต้องมีส่วนร่วมทั้งนั้น มันคือโอกาส แต่ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงต้องกลัวมันถึงขนาดนั้น เป็นทั้งโอกาสและโชคร้าย อาณาจักรไท่ซูนั้นลึกซึ้งและไม่สามารถคาดเดาได้ มันอยู่นอกเหนือจากจักรวาลทั่วไป ใน10คนอาจจะมีเพียงแค่1 ถึง 2ชีวิตที่รอดออกไปได้ แล้วเราจะออกไปได้ยังไง ต้องอยู่ที่นี่จนกว่าที่นี่จะถึงช่วงหมดวาระของมัน ถึงจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ นานแค่ไหน สถานการณ์แบบนี้เกรงว่านายหญิงคงจะหาไม่เจอ ไม่แน่ใจอาจจะมากกว่า10ปี หรืออาจจะเป็น50ปี100ปี 100 ปี ใครจะไปทนอยู่ได้นานขนาดนั้น อย่าตะโกน อาณาจักรไท่ชูไม่ใช่สถานที่ที่ดี มีสมบัติโบราณอยู่ที่นี่ไม่น้อย และคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่ล้วนแต่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว มีการฆ่าฟันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแหละ และ จิตใจมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด อาณาจักรไทซู จิตใจของมนุษย์นั้นอันตรายที่สุด กล่าวอีกครั้งถ้าไม่อยากตายหลีกทางไปซะ พวกเราก็ประสบปัญหากันทั้งหมด เราควรที่จะช่วยเหลือกัน ร้านซุนเช่าของข้าแม้ว่าจะไม่มีผู้อยู่เบื้องหลัง แต่เจ้าก็ควรคิดถึงอนาคตด้วย หากเจ้ากระทำเช่นนี้ จะแก้แค้น ให้มันมาสิ ข้าจะผ่าร่างพวกมันให้หมดเลย ว้าเอาโอสถในร้านนี้มาให้ข้า อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ร้านค้าทั้งหมดในย่านดาราถูกกลืนกินเข้าสู่อาณาจักรไทซู แม้แต่สินค้าต่างๆก็ไม่เว้น มันกลายเป็นสิ่งของที่เป็นที่ต้องการไปโดยปริยาย นี่แหละจิตใจของมนุษย์ อยู่ซะ ใครก็ตามที่มันกล้าแตะของในร้านขุนเขาของข้า มันจะต้องตาย นายท่าน แต่ว่าบุรุษผู้นี้ฆ่าท่านเจ้าของร้าน และต้องการขโมยโอสถเหล่านี้ ติงอี้ ข้าว่าเจ้าหุนหันไปหน่อยนะ นายท่าน พวกเราไม่ได้ต้องการทำเช่นนี้ ผู้อาวุโสคังไม่ได้เจอกันนาน ผู้โสคัง นี่คืออาณาจักรไทซู หมอกไทซูได้ครอบคลุมผนึกที่แห่งนี้เอาไว้ ต่อให้เจ้าเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ระดับที่3แล้วเจ้าจะทำอะไรได้ มันมากพอที่จะตัดหัวเจ้าได้แล้วกัน เจ้าหมาแก่ เจ้ากดขี่ข้ามาตลอดนานหลายร้อยปี ครั้งนี้แหละได้เวลาชำระแค้นยา ติงลี่สามารถต่อสู้ได้กับเปิดสวรรค์ระดับที่3ได้ เรื่องที่หมอกไทซู ผลึกจักรวาลใบเล็กเอาไว้เป็นเรื่องจริง พี่น้องทั้งหลาย เจ้าหมาแก่ผู้นี้มันกดขี่พวกเรามาตลอดเวลาที่ผ่านมา วันนี้มาร่วมมือกับข้าเพื่อแก้แค้นกันเถอะ ลุย ติงอี้ การกระทำวันนี้ของเจ้า ข้าจะคืนกลับให้เจ้าในอนาคตเป็นร้อยเท่า ในอาณาจักรไทซูไม่มีเขตแดนเปิดสวรรค์ วันนี้เป็นโอกาสที่พระเจ้าได้มอบให้ ตามติงอี้มา เพื่อต่อสู้ไปด้วยกัน พี่วิกฤตได้เป็นโอกาส ไม่มีเขตแดนเปิดสวรรค์หมายความว่าไง การมาถึงของหมอกไทซูจักรวาลที่อยู่ในร่างจะถูกผลึกเอาไว้ และความแข็งแกร่งของเขตแดนเปิดสวรรค์จะถูกจำกัด แบบนี้เจ้าก็กังวลเลยสิ พี่น้องทั้งหลาย ข้าจำได้ว่าแม่นางผู้นี้เป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ระดับที่5 พวกเจ้ามีความเห็นอย่างไร หากว่าสามารถจัดการนางที่เป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ระดับที่5ได้ มันก็เยี่ยมเลย พวกเรา จงรวมตัวกัน และเป็นหายนะแห่งอาณาจักรนี้กันเถอะ ข้าไม่เคยได้ลองใช้ชีวิต เป็นใหญ่มาก่อน หากว่าในค่ำคืนนี้ได้เสพสุขกับนาง มันก็คุ้มค่าหากต้องตาย มองดูนางแล้ว นางอาจจะเป็นสตรีที่เก่งกาจเรื่องบนเตียงไม่น้อย พวกเจ้ากำลังลนหาที่ตายสินะ แม่นางอย่าดื้อไปเลย หากเจ้าได้ลองแล้ว เจ้าจะต้องชื่นชอบในตัวข้าเป็นแน่ เจ้าจะไม่ช่วยข้าหรอ เจ้าเกือบจะฆ่าพี่ไปฉีแล้วทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย เฮ้ย อย่างไข้เจ้าเลือกเองนะ อ๋อ เขตแดนเปิดสวรรค์เหล่านี้มักหยิ่งทะนง แต่พออยู่ในที่แห่งนี้กลับวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน อ๋อ หลังจากนี้ย่านลาลา จะไม่มีอยู่อีกต่อไป มันคือแท่นบูชาจักรพรรดิสวรรค์ของข้า ในอาณาจักรไทซูใครก็ตามที่อยากเข้าร่วม สามารถอยู่ หรือตายไปพร้อมกับข้าและทุกคนได้ จักรพรรดิสวรรค์ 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 การกระทำของติ่งอี้จะต้องสร้างความโกรธแค้นให้กับคนมากมายแน่ โดยเฉพาะเหล่าคนที่หลบซ่อนอยู่ในตัวเมือง หากข้าตามเขาไป ก่อนก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร พวกเขากลับมา ฝูงสัตว์อสูรกำลัง มาจับกุมกันเอาไว้ หากยังไม่อยากตายตามข้ามา มากับข้า เจ้าจะเอาตัวถ่วงไปด้วยทำไม ดูสภาพเขาสิ โง่เขลาขนาดใด พวกเจ้าคุยกันผ่านปานจิตสัมผัสไม่ได้หรือไง กล่าวให้ข้าได้ยินเช่นนี้ ข้าก็มีความรู้สึกนะ นี่เป็นนายน้อยของข้า แน่นอนว่าข้าจะต้องปกป้องเขา หากว่านายน้อยของข้าเป็นปัญหา ข้าจะไม่เข้าร่วม กับเจ้าก็ได้ นี่นางป่วยหรือเปล่า ข้าดูเหมือนนายน้อย ผู้มีเบื้องหลังอันทรงพลังขนาดไหน แล้วแต่เจ้าแล้วกัน ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ข้าทำได้แค่ดูแลตัวเอง หากไม่นาง ปรารถนาที่ทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจเถอะ ทำมาเป็นพูด หากเจ้าดูแลตัวเองได้จริง จะขอให้เย่เหอไปเข้าร่วมเพื่ออะไร แย่แล้ว พวกเราถูกล้อม อย่าเสียเวลา รีบลงมือ ผู้อาวุโสเร็วเข้า ทำไมนางต้องปกป้องข้าเช่นนี้ด้วย นางกลัวว่านายหญิงจะแก้แค้นกันเหรอ พี่หยาง เป็นพี่หยาง ไม่จริงน่า ทำไมสถานที่ประหลาด นี้ถึงมีคนรู้จักข้าได้ พี่เมิ่ง ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ นี่ <coughs> ย่านดารานี้มีร้านที่เป็นแดนเมืองต้าเยอยู่ ข้ามาเพื่อตรวจสอบบัญชี คารวะพี่หยาง นี่คือศิษย์น้องของข้า เฉินเย่จากพรรคไปหลิง พวกเขามาที่นี่กับข้า อ้อ เหมือนเจ้าจะโชคไม่ดีนัก การพบปะนี้ช่างเป็นโชคชะตามาร่วมมือกันสิ ขอบคุณพี่หยาง เฮ้อ อ๋อ พลังนี้มัน อัศนีคำราม เร็วอะไรเช่นนี้ หากโดนเข้าไปจังๆ มีหวังได้กลายเป็นเถ้าถ่านแน่ ยังดีที่หลบได้แบบฉิวเฉียด แย่แล้ว มันมาทางข้า หลบเร็ว เฮ้ย อ้า ทำไมเจ้าไม่หลบเล่า เจ้าอยู่ข้างหลังข้า จะให้ข้าหลบได้อย่างไร ฝากดูแลนางที เจ้าจะทำอะไร ข้าเบื่อที่จะต้องพึ่งพาสตรี เจ้าจะบ้าหรือไง หนีไป จะกินข้าวนิ่มก็ต้องกินอย่างมีลีลา หมายเหตุเกาะผู้หญิงแมงดา พี่หยาง อย่า จะกินข้าวนิ่มไปตลอดไม่ใช่วิถีของข้า บุบสลาย เพราะว่าข้าคือผู้สำเร็จวิถี กินข้าวนิ่ม พี่หยางแข็งแกร่งมากเพียงนี้ ส่วนเขา เป็นส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดของอัศนีคำราม หยางไค่ระวังอัศนีคำราม มันกำลังจะคลั่งแล้ว พวกกินข้าวนิ่ม มันจะเป็นผู้เอาชนะได้อย่างไร มันคือความพ่ายแพ้ชัด ยังไม่ตายสินะ <laughs> มา แสดงให้ข้าดูสิว่าเจ้าทำอะไรได้อีก เขาคิดทำอะไร จะมีอะไรได้อีก นอกจากต้องการที่จะสู้กับอัศนีคำราม มา อีกครั้ง ว้าวย่า ว้า กายมังกร ว้าขึ้นไป เยอะ สบัน คืนล่าง แก่นดวงจิตนี้เหมือนจะเป็นของล้ำค่าไม่น้อย เอาละ ต่อไปตัวไหน เมื่อไม่มีผู้นำ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ต่อไปเจ้า เจ้าจะทำอะไร แน่นอนข้าอยากจะฆ่าเจ้า แม้ว่าข้าเป็นพวกกินข้าวนิ่มแต่ก็ไม่ได้ขี้ขลาดแบบเจ้า ใครก็เห็นแก่ตัวเองกันทั้งนั้น แล้วมัน แค่ข้าหรือไงที่โง่เขลาเจ้ามองดูสิทำไมถึงมาโทษข้าคนเดียว ข้ามีคุณธรรม จะคิดเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองแม้ว่าตัวเองจะตายก็ตาม เจ้าอยากรู้เหตุผลใช่ไหม เพราะข้าไม่ชอบเจ้า แค่นี้เพียงพอไหม เจ้าจะคิดยังไงก็ช่างเพราะนั่น คือปัญหาของเจ้าไม่ใช่ปัญหาของข้า พลังที่แท้จริงของยักษ์ใกล้ ข้าคือ จักรพรรดิแมงดา <laughs> ณ อาณาจักรไทสู ข้าเห็นเจ้าแล้วอารมณ์เสียอยากจะฆ่าให้ตายสักร้อยครั้งพันครั้ง เจ้าเด็กอวดดีนี่มันเป็นบ้าอะไรกัน อุ้ย ฮะจะหนี มันไม่ง่ายหรอกนะ เอ้ย นี่มัน เจ้าเชี่ยวชาญวิชาภูมิติ เจ้าบังคับข้าเองนะ หอกของข้านั้นไร้ชีวิตชีวามานานแล้วมันก็กระหายโลหิตยิ่งนัก ถึงเวลาที่ข้าจะมอบความกระชุ่มกระชวยให้แก่มัน รับนี่ไป กระบี่มิติ ดาวตก แม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแต่ยังด้อยประสบการณ์ ถึงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจงจดจำวันนี้ ไปจนถึงพบถึงชาติหน้าซะเถอะ ฮ่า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  ในสาระกระบี่มิติดวงดาวหรือสำลี ไม่รู้สึกเลย นี่มันสายกระบี่หรือสำลี มันเป็นเพราะร่างมังกรเทวะศักดิ์สิทธิ์ ทำไมเจ้าไม่เรียกมันว่าค่ายกลกระบี่ไปสู่ความตายล่ะ เพราะอีกนิดนึงเจ้าก็จะได้ไปเยือนประตูนรกแล้ว เป็นไปได้ยังไง การโจมตีนั้นเป็นพลังที่อำนาจที่สุดที่ข้าสามารถใช้ได้แล้ว แต่มันกลับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ตอนนี้ข้าสามารถต่อสู้ได้อีก มีเคล็ดวิชาอะไรอีกไหม รีบๆงัดออกมา เจ้ากล้าที่จะใช้สมบัติแห่งเผ่ามังกร เผ่ามังกรจะไม่นิ่งเฉยต่อเจ้าอย่างแน่นอน ในอนาคตข้าจะไปรอเจ้าอยู่ที่ประตูนรก เราจะได้พบกันที่นั่นในไม่ช้าแน่ เช่นนั้นเจ้าก็รีบไปรอซะเลยสิ ย่า <coughs> ข้าได้ยินมาว่าสมบัติลึกลับแห่งเผ่ามังกรนั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยชิ้นส่วนร่างกายของมังกร แล้วพลังนั้นก็ยิ่งใหญ่มาก สัตว์อสูรจำนวนมากก่อนหน้านี้ล่าถอยไปเมื่อเห็นเด็กผู้นี้ มันต้องเป็นผลมาจากสมบัติมังกรเขาแน่ โอ้ สามารถฆ่าอสนีคำรามได้ด้วยตัวคนเดียว ชาตินี้ข้าจะมีความสามารถเท่าพี่หยางหรือเปล่าเนี่ย พี่หยางเท่มาก เจ้าเป็นอะไรไหม สบายดีไปกันเถอะ คล้ายกันจริงๆ ทำไมถึงได้คล้ายกันถึงขนาดนี้ อาณาจักรไทซูในหุบเขา มาทำอะไรที่นี่ ได้รับบาดเจ็บเหรอ ไม่ใช่เรื่องของเจ้า เจ้าฆ่าเขาเพราะกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายข้าเหรอ อย่าสำคัญตัวผิด เย้ ไม่ต้องแก้ตัวไปหรอก ไม่เช่นนั้นเจ้าจะฆ่าเขาทำไม ไปนั่งอยู่เงียบไป แล้วก็อย่ามาทำเหมือนข้ากับเจ้าสนิทกัน เลิกทำอะไรบ้าบอสักที เอาละ ข้ามีเรื่องถามเจ้า การกระตุ้นต้นกำเนิดธาตุหยินหยาง และต้นกำเนิดทั้งห้านั้นมีผลอย่างไรกับประทับต้นกำเนิด หากทำการควบแน่นซ้อนกัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้าล้วนๆ จะควบแน่นมากกี่ครั้ง ความแข็งแกร่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุด หลานโหยวหล่อไม่ได้บอกเจ้าเหรอ ข้าเพิ่งมาที่นี่ได้ปีกว่าๆเอง นายหญิงเองก็ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะแนะนำการฝึกฝนอะไรมากมาย เอ้า ข้าคิดว่าเจ้าติดตามพี่หลานมานานแล้วเสียอีก ตอนนี้เจ้าสามารถควบแน่นต้นกำเนิดธาตุได้เท่าไหร่แล้ว แค่สองธาตุไม้กับธาตุไฟ เช่นนี้เอง จู่โจมข้าด้วยฝ่ามือของเจ้า ข้าขอดูหน่อยว่าพลังที่เจ้าควบแน่น มันมีพลังมากเพียงใด เข้ามา ถ้างั้นข้าไม่เกรงใจนะ ได้ไงกัน ข้ามีต้นกำเนิดธาตุไม้ระดับ5แต่เจ้าเกือบจะทำลายการป้องกันของข้าด้วยฝ่ามือเดียว เป็นไปได้ไหมว่าต้นกำเนิดธาตุที่เจ้าควบแน่นนั้นเป็นลำดับที่7เจ้าสามารถบอกได้ด้วย มันคือเปลวไฟที่แท้จริงของอีกาทองคำและมันน่าจะสูงกว่าลำดับที่7แน่ให้ตายเถอะหลานโหยวหล่อบ้าเกินไปแล้ว เด็กคนนี้เพิ่งมาอยู่ในเหนือจักรวาลเพียงปีเดียว สามารถมีวัตถุดิบฟ้าสวรรค์ระดับสูงเช่นนี้ได้อย่างไร หลานโหยวหล่อจะต้องเป็นคนมอบให้เขาแน่ทำไมเจ้าถึงกล่าวอะไรแบบนั้น ยิ่งระดับอยู่สูง มันก็ยิ่งมีความสำคัญสูง ในการบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ในอนาคตไม่ใช่เหรอ เจ้าจะไปรู้อะไร แล้วต้นกำเนิดธาตุไม้ของเจ้าล่ะ มันก็เป็นลำดับที่7ด้วยใช่หรือไม่ มันไม่ได้เหรอ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเอ้ยอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเจ้าควบแน่นเข้ากับต้นกำเนิดธาตุลำดับที่7สัญญาข้าสิ เออข้าสัญญา